สลิม สะเจ้าโอ้ย ฮึบ จัดการไป เดี๋ยวเจอกันนั่นไงบอกแล้วไปหลังแล้วหุย ฮึบนี่กู โอ้โหเรียกว่า ลอดช่องจักรแล้
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ในคลิปแกร็คก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ลงไปนะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกมาว่าพี่แกร็คที่มันเก่งขึ้นมากใน patch นี้เนี่ยก็เพราะว่ามันโซ่ออกไวขึ้นนะครับผมซึ่งผมก็เลยเฮ้ยจริงเหรอแล้วผมก็ได้ไปลองในโหมดทดลองมานะฮะก็รู้สึกว่ามันไวจริงๆนะ มิน่าล่ะรู้สึกว่ามันดึงง่ายๆนะฮะใน patch นี้โอเคมาอยู่กับแกร็คกันอีกแล้วนะในวันนี้อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับเราจะมาดึง buff กันก่อนเลยนะฮะการดึงนี้บอกเลยว่ามันต้องใช้หลักสูตรฟิสิกส์เป็นจำนวนมากนะครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับอุ้ยมันเลียวม้าป่าด้วยว่ะท่านผู้ชม เลียวม้าป่านี่ว่าแสดงว่าเขาต้องฟาร์มแดงก่อนเป็นที่แน่นอน โอ้โหแล้วโอเมนมากันให้ฮะ จบเลยจบเลยช็อตนี้ฟาร์มเสร็จหรือยังเอ่ยโอ้โหแล้วฟาร์มเสร็จแล้วด้วยคิกซี่ คิกซี่ดึงมาแล้วดึงมาแล้วอัดแทงไปแล้วอัดโดดไปแล้วโดดสองครั้งไปแล้วสองครั้งไปแล้วลิก ลิก ลิก สวยจัดสวยจัดฮะสวยจัดมันเป็นการมึงเจอโอ้โห flicker อย่างนั้นเหรอไม่โดน <laughs> เหยียบให้ โอ้โหเรามาหลอดสละลายกลายเป็นปุ๋ยฮะช็อตนี้ โอ้โหเอาว่ามีหน้าเหรอผมเจอแกร็คแบบเต็มเซิร์ฟเลยนะฮะท่านผู้ชมไปไหนก็เจอแต่แกร็คเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหมันเก่งขึ้นมากนี่เอง เอาอีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยไหม อีกสักโอ้โหได้คนฮะไปแล้วครับไปแล้วครับได้คนแบบนี้ ไปแล้วครับ ทำให้เขาฟาร์มช้าลงเฮ้ย 1 4 1 3โอ้โหป่าเราโคตรเดือด โคตรเอา มาแล้วครับมาแล้วครับ ขอแม่นๆจัดๆไม่มีนี่ว่าคิกซี่ตายนั่นน่ะเฮ้ยลิกมาลิกช่วยลิกมาช่วยลิกมาช่วยลิกมาช่วย เหยียบไป ได้ไหม สุดยอดสุดยอดมันเอาน้องมาขวางว่ะ เกือบได้สลิมจะตายแล้วนะ โอเคฮะ ฮึบ หลบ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 ระวังระวังระวัง ระวังก่อนระวังก่อนระวังก่อน กลับก่อนฮะแน่ยังทำอะไรไม่ได้ฮะป่าเพิ่งตายตัวเดียวเองอ่ะโดนด่าแล้วโอ้โหน่าสงสารป่าจังเลยมาแล้วครับพี่อ้วนพี่อ้วนถังแก๊สมาพร้อมกับพลังดูดจักรวาลเฮ้ยน้อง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 ฆ่าน้องได้เงินนะบอกเลย ยังไงยังไง ไม่มีน้องแล้ว เขาไม่มีน้องแล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหอย่าเดือดอะไรขนาดนั้น มีไหมจับปั๊บ เหมือนจะโดนนะแต่ทำไมไม่โดนวะ <laughs> เหมือนโดนเลยนะเมื่อกี้เหมือนแบบเหมือนโดนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาอุ้ยไม่รู้ตัว อุ้ยรู้แล้วแบบนี้รู้แล้ว รู้แล้วไงรู้แล้วไงเอาหน่อยเอาสิเอาสิเอาสิดูด3เป็นไงล่ะครับ หมด <laughs> แหกกฎทุกฟิสิกส์ ไม่ต้องเล่นโอ้โหเจอแบบเนี้ยเจอแบบเนี้ยผมเจอบ่อยจังหวะแกล็กเซอร์ไพรส์เนี่ย เฮ้ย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 ทำได้เหรอโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย mage เราโอ้โห สุดจัด ทีมเราทำไมมันโหดอย่างเลยวะเนี่ย <laughs> mage เล่นดีเอ้ยไม่ชมเราบ้างเหรอเพื่อนชม mage <laughs> มาวะอุ๊ยโซ่ไม่ออกโซ่ไม่ออกไม่ต้องการคนนี้ต้องการคนข้างหลังที่มีหูสองหูอะ ทำไงจะได้เนี่ยลัดเลาะไปตามป่าเขารำเนาไพรในช่วงที่ชีวิตไม่มีอะไรกินเราเจออะไรเราก็ต้องเอามากินก่อนเอาตุ๊กตาก็ได้อะเอ้ยน้องน้อง อุ้ย ฟิกใส่นี่โอ้มันทำไมมันออกได้ปะมันกดล้างอะ แต่เราออกก่อนฮะเราออกก่อนฮะ ยืนอยู่ยืนอยู่ มาหลอดมาหลอดเอ้ยสลิมสลิมผมไม่ดึงอะมาหลอดผมจะดึงข้างหลังอะ รอก่อนนะรอก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน เพื่อนจัดการไป เดี๋ยวเจอกันนั่นไงบอกแล้วบอกแล้วเฮ้ยเฮ้ยทีเดียวเองอะโอ้ยโอ้โหบ่ตายบ่ตายโอ้ตายเองบาย บายเลยแบบนี้บาย มีเกิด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  ป่าเราเข้าไปเก็บได้ รอดไหมนะเพื่อนอุ้ยรอดว่ะป่าโอ้โห น่าได้บัฟพอดีฮะ มานี่ ไม่โดน แสดงว่าคนนี้หลบเป็นการดึงทะลุจักรวาลของเราฮะ ไปบนไหมเพื่อน หรือมาอยู่นี่วะ ยังไงต่อยังไงต่อโดดลงไปแล้วเฮ้ยจัดโอ้โหกลับมา กลับมา กลับมาทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้ว เดินไปฮะ เดินโชว์พุงเขาเรียกว่าการเดินโชว์พุงให้ฝั่งตรงข้ามแบบ เห็นพุงแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็กลัวแล้วฮะ กลัวแบบกลัวเอ้ยมานี่อุ้ยโอ้โหติดน้อง โดนน้องเฉย เฮ้ยเฮ้ยเกือบมา <laughs> โดน ว้าวออนสล็อตครับ แหกกฎฟิสิกส์ เรียกว่าการดึงดักหน้า การดึงดักหน้าผมไม่ดึงคุณหรอกมาหรอก ฮะหรือจะให้ดึงอ่ะดึงให้ก็ได้ โอเคอ่ะกดตัวทองฮะ คุณโดดอ่ะผมมีเกาะผมมีเกาะผมมีเกาะผมล้างไปแล้วผมไม่ได้ล้างเกาะมันล้างไปแล้วต้องพูดงี้ มานี่จุดโอ้โหโดนน้อง ยังไงต่อยังไงต่อ โดนไว้ฮะ หุยเข้าไปได้เลยก็ได้มั้งเนี่ยเหยียบหัวเนี่ยเอา ได้คิวเฉยเฮ้ยเพื่อนมาแล้วครับมาแล้วครับ สลิมสลิมสลิม สะเจ้าโอ้ย ไม่มีใครสุดไปกว่านี้อีกแล้วเรียกว่าการดึงแบบแหกกฎฟิสิกส์ แหกกฎฟิสิกส์โอ้เห็นว่ะ เอาว่ะ รอนอนเห็นอีกปะเนี่ยโอ้ยเห็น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 โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปก็ได้ไปก็ได้ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะอีชานี่ก็เหมาะกับการเอามาแก้ทางแก๊กเหมือนกันอารมณ์แบบว่าเอาน้องมาเป็นที่รองรับอารมณ์แทนตัวเอง แล้วก็น้องก็จะโดนทารุณกรรมนะครับผมแล้วเวลาเราดึงไปเนี่ยถ้าชนน้องก็เรียกได้ว่า ก็เข้าทางเขาเลย อุ้ยอันนี้ไม่โดนอ้าวตายนะฮายาเตะเรียบร้อย เรียบร้อยนายรีบเกินฮายาเตะช็อตเนี้ย นายรีบมากๆยังไงล่ะครับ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  damage กูอยู่ไหนหมดเฮ้ยอ้าวไม่โดน อุ้ยฉิวเฉียดฉิวเฉียดปลายจมูกมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วอีก2 วิ อาจจะไปได้ไงครับยังไงนะครับอาจจะไปเฮจะไปเฮจะไปเฮ อาจจะไปเฮ ตีตีตีข้อเดียวเองอะ ไอ้ ก็แค่นั้นโอ้โห เฮ้ยยังไงน้องน้องอ่ะน้องน้องน้องอ่ะยังไงล่ะครับดูดพร้อมน้องอะดูดพร้อมน้องจวบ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  ไม่ตายฮะ เพื่อนไม่อยู่สักคน โอเคนะคะนะคะการดึงระดับจักรวาลของเรา ไม่มีฟิกอ่ะเอา โอ้โหปล่อยน้องโดดเข้ามาโอ้ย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 ยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 3 วินะ2 1มาแล้วโซ่แห่งไม่โดน เฮ้ยระวังระวังระวังโอ้โห พลังโซ่แหกกฎฟิสิกส์ของผมบอกเลยว่า ในโลกนี้ไม่มีใครปาโซ่ได้แบบตรงขนาดนี้อีกแล้วนอกจากแกร็คคนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนป้อมโดนป้อมใส่หน่อยใส่หน่อยแทงให้อย่างเยอะอุ้ยมันโดนคีบโอ้ยโอ้ยหอกมา โอ้โหยังไงฮะยังไงต่อยังไงต่อ ลากออกมาแดกอีกสักคนได้นะอีกสักคนได้นะยังไง ยังไง ฮึบ ฮือโอ้ย มันไปหลังแล้วมันไปหลังแล้วหุย เรียบนี่กู โอ้โหเรียกว่า ลอดช่องจักรแล้ <laughs> ลอดจักรแล้มาหลอด <laughs> เราเรียกว่าการดึงแบบ แหกกฎฟิสิกส์ดึงแบบแหกกฎฟิสิกส์นะครับเราก็ตายครับมีเกิดครับไม่เป็นไรครับ การตายแค่นี้ผมไม่ซีเรียสมาดักกับลิกเตอร์ดีกว่าลิกเตอร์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 อยู่ไหนอะ มาเพื่อนมา เอ้ยดู ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียกได้ว่ามันเหนือการคาดหมายแล้วถึงแม้ว่าคุณจะมองเห็นอนาคตคุณก็ไม่สามารถ หลบโซ่อันนี้ได้แต่หลบได้เมื่อกี้ดึงพลาดเอง <laughs> เอาใหม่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 อ่ะโดนเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยกดตัวทองวิ่งไป ถ้าตายอยู่ดี ตายอยู่ดีฮะโอ้มันเล่นง่ายมากเลยแก๊ก มันเล่นง่ายจัดๆจบฮะบาย GG ครับ <laughs> เล่นง่ายมากเลยแพทเนี่ย โอ้ดึงยังไงก็โดนฮะโอ้ไม่น่าละมันเต็มเซิร์ฟนะครับผมโอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืม sub และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับอันดับที่2ก็มาฮะ ไปยีคิกซี่ได้อันดับ1ไป เราได้อันดับ2นี่ถือว่าไม่เลว เล็งพยายามเล็งสลิมกับ อิชาเลยนะในเกมเนี้ยไม่เล็งใครเลยนะมาหลอดนี่คือแบบตัวแถม แบบ ดึงยังไงก็โดนอ่ะมันโดนอยู่แล้วการดึงมาหลอดอ่ะโดนง่ายด้วยฮะตัวใหญ่แล้วก็เดินช้า mobility ก็ไม่มี <laughs> โอเคเอาละเจอกันคลิปหน้า